จังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะครับเครื่องแกงนะครับมีอยู่หลายเจ้านะครับแล้วก็เป็นเครื่องแกงที่ขึ้นชื่อทั้งหมดนะครับ เครื่องแกงชาววังเนี่ยเป็นเครื่องแกงแบรนด์น้องใหม่นะครับยังไม่เคยทำตลาดมาก่อนทำให้เราต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อจะทำให้แบรนด์ชาววังของเราเนี่ยครับปังแล้วก็ติดตลาดเหมือนแบรนด์อื่นๆเขา ยอดขายของเรารวมทั้ง5ปีนะครับ 12,000 กิโลนะครับ ไอ้เม็ดเงินตรงนั้นก็จะเป็นของคนในชุมชนนะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดคุณคิดดูว่าตัวเลขที่มันเกิดขึ้นจากความตั้งใจในการที่เราจะทำเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับขอเพียงคุณทำนะครับสำเร็จแน่นอน จริงๆแล้วเครื่องแกงชาววังเนี่ยเป็นของภรรยากับเพื่อนของภรรยานะครับขายอยู่ประมาณ2 อาทิตย์มันขายไม่ได้ พอมันขายไม่ได้ทีนี้ทำไงอ่ะผมก็ช่วยไปขายคนก็ซื้อครับซื้อแบบความเกรงใจเพราะว่าด้วยเราเป็นผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนเขาว่าขายไป ก็ไม่มีผลตอบรับที่ดีนะครับช่วงนั้นก็ท้อมากสาเหตุเพราะว่าอยู่ๆเราเป็นเจ้าใหม่ของตลาดขายวันแรกไม่มีคนซื้อเพราะว่ายังไม่รู้คุณภาพไอ้ความที่เก่าใหม่นี่บางครั้งมันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับถ้าเราพิสูจน์มาไม่ได้ตรงนั้นเราก็อยู่ไม่ได้ จากการเข้ามาเรียนโครงการพลังชุมชนของ SCG มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็คือเปลี่ยนแปลงในเรื่องของไอ้ด้านความคิดนะครับเจาะตลาดในเรื่องของการทำตลาดที่ไม่มีใครเคยทำ ก็เป็นเครื่องแกงที่สดใหม่จากไร่ของชุมชนของเราเองทำให้เครื่องแกงชาววังนี้ครับมีรสชาติที่ไม่เหมือนใคร signature ของเราคือเครื่องแกงของเรากระบวนการล้างกระบวนการตากจะสะอาดกริบเลย ช่วงนั้นผมก็ทำไงก็ได้ให้เครื่องแกงเราไปอยู่ในตู้ของเขาก่อนที่ผมวางเป้าไว้ก็คือตัวผลิตจะเป็นสเตนเลสหมดก็กระบวนการวิธีทำนะครับไอ้ตรงนี้เราคัดมาจากไอ้กระบวนการของอย.ทั้งหมดนะครับจนมาสู่เครื่องแกงของเราเนี่ยครับ ในละแวกชุมชนของบ้านเรานะครับไปถอดมาว่าสูตรดั้งเดิมเป็นยังไงคือมาตำทีละครกทีละครกแล้วกินได้ไหมพอทีนี้ก็มาเป็นสูตรของเราก็คือสูตรโบราณ จะตอบโจทย์ลูกค้าทุกโจทย์ว่าคุณจะใช้เครื่องแกงแบบไหนบางคนก็ต้องการแค่มื้อเดียวนะบางคนก็ต้องการหลายๆมื้อนะครับในการซื้อมันก็เลยต้องลองทุกอย่างนะครับไม่ว่า200 กรัม250 กรัมครึ่งกิโลแล้วก็1กิโลสูงสุด1กิโล ช่วงนั้นนะครับวิกฤตขั้นศูนย์เลยครับบ้านเรานี่ไม่มีรายได้จากการจำหน่ายเครื่องแกงทุกอย่างตอนนั้นวืบเหมือนไฟดับทั้งเมืองครับ แต่มีกลเม็ดอยู่ตัวหนึ่งที่เราได้เรียนมาจากพลังชุมชนแล้วนะครับสิ่งเดียวที่ขายได้คือนั้นคือออนไลน์ อาจารย์บอกว่าเรามีเครื่องแกงอย่างเดียวไม่ได้ต้องมาเพิ่มมูลค่านะครับตอนนั้นเราก็ขายออนไลน์แล้วก็ไตปลาแห้งตอนนั้นให้ลูกสาวไลฟ์เสร็จก็มียอดขายดีมากครับช่วงนั้น โดยปกติแล้วอาชีพหลักก็คือกรีดยางนะครับใน30วันเนี่ยจะกรีดได้ประมาณสักเอาเต็มที่ก็20วันก็เลยทำให้อาชีพเนี่ยไม่แน่นอนเป้าหมายของผมที่แท้จริงในการทำเครื่องแกงชาววังเนี่ยครับก็คือต้องการให้คนในชุมชนเนี่ยมีอาชีพใหม่ก็ตกลงกันว่าถ้ามีก็ปลูกมาขายกลุ่มสิจะได้มีอาชีพเสริมไม่ต้องมัวแต่ตัดยาง ในการที่ทำสิ่งอะไรบางอย่างนะครับเราจงตั้งเป้าว่ามันเป็นไปได้นะครับถ้าคุณมีหัวใจที่ศรัทธาหัวใจที่มุ่งมั่นในการปฏิบัติในการทำขอเพียงคุณทำนะครับสำเร็จแน่นอน